กษัตริย์ ผมคิดว่าสำคัญที่สุด มีส่วนอย่างสำคัญ ในความเสื่อมหรือเจริญของพระพุทธศาสนา และนับว่า โชคดีที่เมืองไทยเรา พระมหากษัตริย์ทุกยุคทุกสมัย ทรงอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาด้วยดีตลอดมา แม้องค์ปัจจุบันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงสนพระทัยในพระพุทธศาสนา ทรงอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาอย่างแข็งขัน เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรจะพูดถึงเกี่ยวกับกษัตริย์ดีมาก ตราบใดที่พุทธศาสนาถ้าพระมหากษัตริย์ยังอยู่เนี่ยผมคิดว่าพุทธศาสนายังอยู่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นที่ รัฐธรรมนูญมาตราอะไร8หรือ9กำหนดให้พระมหากษัตริย์ทรงเป็น พุทธมามกะ ดีแล้วครับ ถูกต้องแล้ว หมายความว่าต้องเป็นพุทธเป็นศาสนาอื่นไม่ได้ ยอมเสียสละเสรีภาพทางศาสนา เพื่อรักษาพระพุทธศาสนาไว้ คงไม่ต้องถึงบัญญัติว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยหรอก เพราะมาตรานั้นก็เพียงพอแล้วผมว่านะฮะสำหรับผม